ขึ้น ก็อันน้อยๆก็ปริมาณจุลินทรีย์ก็น้อยตามไปด้วยเพราะแบ่งตัวไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่าง
ก็ไม่ยังไม่ อืม
ดูชีวิตคนชิล
นี้ นะคะ
ดูเอาไว้นะเดี๋ยวพวกพวกมึงก็เป็น
Cheers
และ ไมโครไบโอ และนี่
ดิฉันไลเบล
ชิล หลับไปแล้ว ปราณีนั่นเอง
วันนี้แม่กำลังทำอะไร
แม่กำลังจะถ่ายวิดีโออยู่เหรอคะ
โอ๊ยทำไมแม่มาถ่ายตอนติด
แม่
อันนี้คือตอนที่ติไม่
ติ่ง
บ้าหรือเปล่า
ได้แต่งหน้า
แม่อยู่ห้องนี้หรือเปล่า
ร้ายกาจมาก
อยู่จ้า
รอด้วยความคิดนะแม่
แม่ มีคนมาหา
ค่ะเปิดเลยค่ะ
โอเค
มาไหม มือไม่ถึง
กำลังจะสอบไมโครค่ะพรุ่งนี้ อันนี้เป็นตอนนี้เวลากี่โมงแล้วคะ
สองสามสอง
จะตีสามแล้วตีสองครึ่งค่ะ
สอง
ตีสองครึ่งค่ะ เราเหลือเวลาในการอ่านอีก
ครึ่งชั่วโมงนั้น
เราจะสอบกันตอนบ่ายโมงพรุ่งนี้
แล้วจะไปนอนละ
ใช่เหลือเวลาอ่านอีกแปดชั่วโมง
ค่ะ เราก็จะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ ชีแม่งไม่เคยจำได้เลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปนอนในห้องสอบเอา
แล้วจ้ากับเฮียนะคะ
ก็ทำเงี้ยเลยล่ะค่ะ
ทำเพี้ย
ต่อมาต่อมา
เอาให้ต่อมาอะไร
ปลูกเห็ดบทสิบสามก่อนไหมสั้นๆง่ายๆแป๊บเดียว
เออเอามาเอามาเอาชี้มา
โอ้โหของจริง
ปลูกเห็ดบทสิบสาม
ไมโครวิชาไมโครไบโอค่ะ เป็นวิชาสุดท้ายของพวกเราสำหรับสอบ final รอบนี้แล้ว
อ่าปลูกเห็ดหายไป
ผู้วายวาย
อ่าปลูกเห็ดปลูกเห็ด
โอ้ยบังมากเลยอ่ะ ดีใจ
ก็ไม่มีอะไรมีเห็ดอยู่สามมีเห็ดอยู่สาม
ไม่มีอะไรจบเลย
ดูดูท่าของติติเมื่อกี้ไว้นะครับ
อัน คือ
ทำไมคะ
มาดูหน้าติติน้องมาจับตื่น
และดูหน้าติติ
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลาเอาไปลงเนี่ย ต้องทำเบลอที่หน้านะ
ดู ดู ดูหน้าติติใกล้ๆนะครับ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ก็มีเห็ดอยู่สามอัน
อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ฟังฟัง เริ่มแรกก็เห็ดแชมปิญอง
โอเค goodbye